สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Nobi and the Family นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกของผมนะครับ ก็คือคลิปแนะนำตัวนี่แหละครับ ก็คอนเทนต์ในเนื้อหานะครับ ก็คือจะมีเท่าที่ผมนึกได้นะครับ ก็จะมีรีวิวเกม รีวิวสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็รีวิวสิ่งของของเล่นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และเมื่อถึง 1 ล้านซับเมื่อไหร่ ผมมีเซอร์ไพรส์ให้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะกดไลค์ให้ผมถึง 1 ล้านซับด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่บอกนะครับ ก็จะให้รอดูเนี่ยแหละครับ เมื่อไหร่ผมถึง 1 ล้านซับเมื่อไหร่นะครับ ก็ผมอายุ 7 ขวบนะครับ เป็นคนที่ชอบเล่นของเล่นนะครับ เวลาว่าง ส่วนขนมที่ชอบก็มีหลายอย่างอะครับ ผมกินได้เกือบทุกอย่างอะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปผมจะสนุกนะครับ แต่รับรองรับประกันได้เลยครับว่าคลิปของผมสนุกแน่นอนครับ ทุกคนต้องติดตามผมเยอะๆนะครับ แล้วความสนุกจะอยู่ที่คนผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปผมจะสนุกนะครับ คลิปแรกนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็คือคลิปแนะนำตัวก่อนครับ คลิปต่อๆถัดๆไปนะครับ ผมก็จะทำอย่างอื่นบ้างนะครับ ไม่ใช่แค่แนะนำตัวนะครับ แต่ตอนนี้ยังนึกไม่ออกครับ แล้วทุกคนชอบกินอะไรมากที่สุด คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอีก คือตอนนี้ผมนึกได้แค่นี้ คือเท่าที่ทุกคนฟังไปนะครับ ก็ตอนนี้ผมคิดได้แค่นี้แหละครับ ก็ขอให้ทุกคนคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะครับ ขอคอมเมนต์ลงมาเยอะๆนะครับ แล้วขอให้ความสนุกไปอยู่กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ แล้วรับรองคือคลิปผมสนุกแน่นอน เอ้ย